เก่งมากๆนะคะอย่าลืมนะแวะไปช้อปปิ้งกันได้ที่บูธนะคะ
ว้าว Panigale V4S
20,000 บาท
สวยมากครับตัวจริง อันนี้เป็นโฉมล่าสุดนะครับ ลาย Lenovo นะฮะ ลายทีมแข่ง MotoGP ของ Marc Marquez นะครับอันนี้ สวยมาก เป็นชิวแบบ ชิวโหนกด้วยนะครับอันนี้ ชอบตรงคิ้วไฟอ่ะ โอ้โห ดูดิ มันดูสปอร์ตมากเลย โช้คหน้าเป็น Öhlins นะครับ หน้าหลังไฟฟ้า แล้วก็ปั๊มล่างนี่จะไม่ใช่สไตล์มาแล้วนะครับ เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ โอ้ลายสวยจริง เสียดาย swing arm เขาเปลี่ยนเป็น arm คู่นะครับ แต่ก่อนจะเป็น Pro Arm แต่ว่าถ้าเป็นพวก arm คู่อย่างเงี้ย มันจะ พลิกโค้งซ้ายขวาได้ง่ายกว่านะครับ สมมุติถ้าเป็น swing arm แบบนี้ แบบ Pro Arm เนี่ยมันจะได้เรื่องความสวยเท่นะครับ แต่ว่า โค้งรู้สึกว่าโค้งขวานี่จะพับยากกว่านะเขาว่านะอันนี้ ก็เลยกลับมาใช้เป็น swing arm คู่เหมือนเดิม แต่ก่อนจะเป็น arm เดี่ยวนะครับ แบบนี้เปลี่ยนมาเป็น arm คู่แล้วนะครับ arm คู่ก็สวยนะครับ ทรงเหมือนรถ MotoGP เลยนะ swing arm ของเขานะครับ มันโล่งเลยนะครับ swing arm มันจะเป็นแค่แง่งมาอย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางจะโล่ง น้ำหนักก็จะเบานะครับ แบบนี้ ผมว่าน่าจะเบากว่า swing arm ที่ว่าเป็น Pro Arm อีกนะ ตัวเก่า เพราะว่า Pro Arm ก็ได้เรื่องความหล่อเท่นะครับ โอ้โหท้าย คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แต่เครื่องเห็นว่าเฮียเบนแกว่าเครื่องน่าจะยังใช้เครื่องเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ดู winglet นะครับ winglet ก็มีมาให้แบบนี้นะครับ จานก็ใหญ่มากจานเบรก ล้อเป็นล้อ forged เลยนะครับอันนี้ by Ducati นะครับ ล้อ forged มาเลย ปั๊มบน Brembo เนาะ ท่อเดิมประมาณนี้นะครับ เหมือนตัวเก่าก่อนที่จะมาโฉมนี้นะครับอันนี้ สวยมากครับ ดูจากเบาะผมไม่น่าจะขี่ได้นะเบาะสูงเอาเรื่องเลย V4S นะครับ ยางนี้เป็น Pirelli เหรอ อ๋อยางเป็น Pirelli นะครับ ฝั่งคลัตช์เห็นไหมฝั่งคลัตช์ก็ยังเป็นของ Brembo นะครับเนี่ย เป็นคลัตช์น้ำมันนุ่มๆนะครับ ระบบดีจัดบอกเลยผมเคยขี่ตัว Streetfighter นะดีมากครับช่วงล่าง